สวัสดีครับ ผมตูน Music Arm นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการนะครับ Samp เสียงกลองนะครับ ลงใน Pad Avatar PD705 นะครับ โดยใช้ USB แล้วก็โปรแกรม Web Manager นะครับผมนะฮะ การ Samp เสียงกลองนะครับ ก็เป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้กับกลอง pad นะครับ เราสามารถที่จะใส่เสียงกลองที่เราชอบ หรือว่าเสียง sound แปลกๆต่างๆนะครับที่เราอยากให้มีลงไปในตัวกลองเราได้ หรือว่าลูกเล่นต่างๆ ได้นะครับผม
So now you better stop and even on your own. He said, walking with the day, that's fine on your
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการลงเสียงกันเลยนะครับผมนะฮะ โอเคครับ มาดูขั้นตอนที่ 1 กันนะครับผมนะฮะขั้นตอนแรกเลยเพื่อนๆก็ต้องโหลดโปรแกรม Web Manager มาก่อนนะครับก็โหลดมาไว้ในเครื่องก่อนแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆก็จะต้องเตรียมไฟล์เสียงกลองนะครับหรือว่า sound ต่างๆที่เป็นไฟล์ WAV นะครับผมนะฮะเตรียมไว้ในเครื่องก่อนนะครับทีนี้ต่อไปเรามาดูที่หน้าจอของโปรแกรมกันนะครับพอเปิดโปรแกรมมาก็หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกับ pad ของเราเลยนะครับเนี่ยคือหน้าตาเหมือน pad เราเลยนะมีช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี trigger นะครับแล้วก็มี footswitch นะครับเพื่อนๆก็จะต้องมาสร้างชุด kit ก่อนตรงนี้นะครับสร้างชุด kit ขึ้นมาก่อน โอเคนะครับตรงนี้ผมจะสร้างว่าMusicArms แล้วกันนะครับ เราก็จะได้ชุด kit ของเรามาละ1ชุดต่อไปนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับเราก็จะต้อง add ไฟล์เสียงของเรานะครับลงไปก่อนนะครับ เพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ add สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วก็ add เสียงลงไปนะครับตรงนี้ของผมก็คือเตรียมไว้แล้วนะครับ add ไว้แล้วนี่ก็เป็นเสียงไฟล์ WAV ของผมทั้งหมดนะครับที่โหลดเอาไว้ทีนี้วิธีการลงนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับจับลงไปได้เลยทีนี้เราก็มาเลือกเสียงกันก่อนอย่างเช่นช่องนี้ช่องแรกผมจะให้เป็น Hi-hat แล้วกันก็มาดูที่ Hi-hat หา Hi-hat ก่อนนะครับโอเคตรงนี้นะครับอยากรู้ว่าเสียงเป็นไงเราสามารถกดฟังตรงนี้ได้นะครับ เสียง Hi-hat นะครับ Hi-hat close นะครับเราก็จะวางลงไปที่ Layer A ก่อนนะครับวางไปก่อนเป็น Layer A นะครับต่อไป Hi-hat Open ฟังเสียง โอเคเราก็จะวางลงไปที่ Layer B นะครับวางซ้อนที่หลังนะครับก็จะเป็น2 Layer แล้วต่อ1แป้นนะครับ ต่อไป Hi-hat Pedal นะครับเราก็จะเอามาไว้ที่ Foot Switch ของเรานะครับFoot Switch ของผมนะครับก็อยู่ช่องนี้นะครับต่อไปนะครับมาดูช่องต่อไปเราก็อาจจะเป็น snare ก็ได้นะครับมาดูที่ snare กันฟังเสียงก่อน ถ้าถูกใจชอบถูกใจก็ลากลงไปได้เลยนะครับ Layer A ลากลงไป layer B นะครับลากลงไปได้เลยก็จะเป็น2 layer แล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาดูที่ทอมนะครับทอมมีให้เลือกหลายอันเลยนะครับอันนี้ดีกว่านะครับลองฟังเสียงดู นะครับเสียงทอม ลากลงไปเลยนะครับทอมเราจะไว้ช่องไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับตามที่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับสำหรับ setup ใครถนัด snare อยู่ช่องนี้ถนัด hi-hat อยู่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็จับวางได้เลยมาดูทอม2นะครับทอม3ของผมเขาจะวางเรียงกันแบบนี้นะครับต่อไปเราก็ต้องมี kick นะครับ มาดูเสียงคลิกตัวนี้เป็นไง ผมชอบเสียงคลิกอันนี้เราก็เอาจับลงไปนะครับที่ trigger ที่เราใช้นะครับ จับลงไป นะครับเราก็สามารถโยนลงไปได้เลยมีเสียงที่เราชอบอันไหนก็โยนลงไปเลยต่อไปก็ต้องเป็นฉาบนะครับโยนลงไปตรงนี้ฟังเสียงหน่อย ถ้าชอบเสียงก็ ลากลงไปได้เลยนะครับ โอเค right โอเคครับก็ยังเหลือช่องอยู่นะครับเราอาจจะ หา sound นะครับที่เป็น sound effect อะไรเงี้ยโยนลงไปไหนลองสิ เสียงอะไรเนี่ยนะครับลองโยนลงไปเล่นๆดู sound effect นะครับ acoustic นะครับ ใส่ลงไปในช่องที่เหลือตอนนี้ชุด kit ของผมก็จะครบทุกช่องแล้วนะครับทีนี้พอเพื่อนๆตั้งค่าได้แล้วนะครับก็ มากดที่ Export ได้เลยนะครับ กด Export นะครับ ชื่อไฟล์นะครับแล้วก็ Save ได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆ save แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ Copy ไฟล์นั้นนะครับลงในแฟลชไดรฟ์ของเราได้เลยเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับในขั้นตอนของการลงตรงนี้นะครับแล้วก็จะเอาแฟลชไดรฟ์ของเราเนี่ยนะครับไปเสียบต่อในแพดไฟฟ้าของเรานะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำหลายๆ preset นะครับเราก็มากด add ตรงนี้เพิ่มนะครับ add ชุด kit เข้าไปอาจจะเป็นชุด kit เข้าไปเพิ่มเติมก็สามารถสร้าง preset ลงไปได้อีกนะครับเพิ่มได้เลยเมื่อเสร็จแล้วก็กด export เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จับไฟล์นะครับไป copy ไฟล์เหมือนเดิมลงใน USB นะครับผมต่อไปนะครับเราจะไปดูขั้นตอนการเอา USB นะครับเสียงที่เราลงไว้ในโปรแกรมเนี่ยเอามาลงในกลองแพดของเรานะครับผมว่าทำยังไงนะครับ และนี่ครับก็คือไฟล์เสียงที่เราได้ทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็จะเอามาเสียบกับเจ้า แพดไฟฟ้าของเรานะครับผม ต่อไปนะครับเมื่อเราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับกลองแพดไฟฟ้าของเรานะครับต่อไปมาดูที่หน้าจอของเรานะครับกด Setup กับโอเคพร้อมกัน นะครับ ไปที่โหลด นะครับ แล้วก็โหลด kit นะครับกดโอเคได้เลยมาที่ อัปเดต รอโหลดนะครับ รอ reboot เครื่องสักครู่นะครับโอเคนะครับทีนี้เราก็จะมาดู preset ที่เราทำเอาไว้นะครับ preset ที่เราโหลดมาใหม่เนี่ยก็จะอยู่ ท้ายสุดเลยนะครับ นี่นะครับที่เราทำเอาไว้นะครับ preset Music Arm นะครับผมทีนี้มาลองฟังกันดูว่าเสียงที่เราทำลงมานะครับเป็นออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ถ้าผมใส่เอฟเฟกต์ลงไป อันนี้ snare 2 layer โอเคนะครับถ้าหากว่าเสียงยังไม่ถูกใจนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาปรับแต่งในตัวเครื่องได้อีกอย่างเช่นเราก็จะมาปรับระดับเสียงก่อนได้เลยนะครับ layer A สมมุติเราไม่ชอบเสียงเราเอาเสียงสูงอีกนะครับ layer B Snare เราก็จะเสียงสูงขึ้นนะครับทอมถ้าเราไม่ชอบ สามารถปรับได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นความดังนะครับของแต่ละช่องนะครับ snare นะครับ volume นะครับหรือจะเป็น layer นะครับอันนี้เป็นสวิตช์อยู่นะครับผมจะตั้งเป็น fade ประมาณนี้นะครับผมนะครับสำหรับวิธีการ Samp เสียงกลองลงใน pad Avatar PD705 นะครับโอเคครับแล้วนี่ก็เป็นวิธีการนะครับลง Samp เสียงกลอง pad Avatar PD705 นะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับเสียง Samp แบบนี้นะครับเราก็จะมีให้โหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาลองเจ้า pad Avatar PD705 นะครับก็สามารถเข้ามาลองได้ที่ Music Arm ทุกสาขาเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ช่อง Music Arm Drum and Percussion สำหรับวันนี้นะครับผมตูนนะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.
Keep this frequency clear.